สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักกระเฉดนะคะ ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะสูตรเด็ดสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เครื่องปรุงจะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีเอ่อ ซอสหอยครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะพริกสดครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะแซ่บแซ่บค่ะนี่ค่ะ ผักกระเฉดอ่อนๆเลยค่ะ ป้าดอกล่ามนะคะ พี่สาวคุมพันเก็บมาค่ะ นี่ค่ะคุมพันก็ซื้อ ผลผลิตจากพี่สาวเก็บมาค่ะ เป็นการเพิ่มพูนรายได้ให้กับพี่แล้วก็ให้กับน้อง มาใช้จ่ายในครอบครัวคุมพันก็มีความสุขใจค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดผักกระเฉดแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันฉ่ำๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ